วิธีทนฟ้าหรือวิธีทำกำไรได้ยาวๆ1,000จุดนะคะ บางคนบอกว่าโอ้โหครูอิงขอแค่500จุดก็เยอะมากแล้วนะคะ อิงเข้าใจนะ เพราะว่าอิงก็เคยเทรดสั้นมาก่อนนะคะ บางทีเนี่ยเราเคยแพ้มานะคะ ดังนั้นพอเทรดได้กำไรเนี่ยฟ้าแวบๆปุ๊บอย่างเงี้ยนะคะ เราก็อยากจะปิดแล้ว ทีนี้ค่ะสิ่งที่อิงแก้นิสัยนะคะ ในการที่ถือทำกำไรได้นานขึ้นเนี่ย เพราะอิงเองก็ก่อนหน้านี้นะคะ นักเรียนที่อยู่ในกลุ่มด้วยกันเนี่ยจะรู้ว่าอิงเป็นคนเทรดสั้นมากๆ ก็คือเราเก็บกำไรแค่ 300 500 นะคะ แต่หลังๆมาเนี่ยก็จริงๆก็เป็นปีแล้วนะคะ ที่อิงถือทำกำไรพันจุดได้แบบง่ายๆสบายใจเลยนะคะ เทคนิคก็คืออันดับแรกเลยนะคะ จุดเข้าเทรดค่ะ จุดเข้าเทรดเราต้องแม่นยำแล้วมาจาก time frame ใหญ่นะคะ อันนี้สำคัญมากเพราะถ้าจุดเข้าเทรดเราแม่นแต่เราเทรดใน time frame เล็กนะคะ บางทีเนี่ยเราก็จะทำกำไรได้หลักแบบ100จุด300จุด500จุด อันดับที่2สำคัญต้องใช้ควบคู่กันก็คือต้องเทรดในตอนที่ตลาดวิ่งดีๆ นั่นเองค่ะ ตลาดวิ่งดีคือตอนที่ volume เนี่ยมีเยอะนะคะ พาทำกำไรไปได้ไกลในระยะเวลาสั้นๆ อย่างเช่นช่วงเช้าก็ประมาณ8โมงถึง10โมงนะคะ น้องจะวิ่งแรงวิ่งเร็วค่ะ ดังนั้นการที่เราทำกำไรได้เนี่ยเราไม่ต้องรอเวลานานๆเลยค่ะ เข้าปุ๊บฟ้าปั๊บทำกำไรได้500จุดพันจุดเร็วมากๆนะคะ ช่วงบ่ายก็ประมาณ2โมงถึง5โมงค่ะ แล้วก็ช่วงค่ำอยู่ที่2ทุ่มถึง4ทุ่มนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยการจะวิ่งพันจุดเป็นอะไรที่ช้ามากๆนะคะ แล้วบางทีก็วิ่งไม่ถึงด้วยนะคะ ดังนั้นเอาเทคนิค2ข้อนี้ไปรับรองว่าทนฝ่าได้นานขึ้นแน่นอนค่ะ ได้กำไรเยอะขึ้นสำเร็จสำเร็จทุกคนค่ะ